เซียนหนองคาย
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ได้ยินชัดเจนบ่ โอ้ เป็นจังใดคือเงียบแท้น้อเนาะ
เงียบอยู่ช่วงนี้
กะอยากมาเว้าโค้งสุดท้ายตั๊ว เอฟซีแฟนช่องกะสิว่าให้แต่ต่องวดจนลืมกะสิว่าอีกละ แต่บ่ฝันบ่หยังแม่นบ่จ้า
บ่ มันบ่ฝันเลย
แต่เลข 38 39 นี่ก็ดังอยู่เด้ค่ะเซียน
มันก็ดังตามกระแสน่ะมั้ง
แต่ว่าเลขก็ดังตามกระแสคือว่านั่นล่ะ กระแสมาแรงดัง 38 39 นี่ดังคัก จักดังมาจากไสแน่ แต่ว่าตัวเลขเฮายังคงเดิมแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ คงเดิม
จ้ะ คงเดิม บ่มัก บ่มีโตมักเลยติ ทางเซียนนี่ จิตใจมักทางใด
แต่ว่าอยากอวยอยู่
หืม อยากอวยคือว่าจั่งซั้น อยากอวยจังใดน้อเนาะ
เอียงอยู่ อยากเอียงเป็นตัวรองพุ้นอยู่
เอา อัน มักตัวรอง
แต่ว่าก็บ่แม่นเปลี่ยนดอก คือน้ำหนักซื่อๆ
จ้ะ อันสูตรดั้งเดิมเฮานี่ สูตรในตารางนี่ แถวด้านบนมี 0 มี 7 มี 8 เหมือนเดิม แถวด้านล่างยัง 3 ยัง 4 ยัง 9 เหมือนเดิมเนาะ วิ่ง 3 รอง 4 คือเก่าเนาะ
โอ้ย
โทรศัพท์หนูล่ะคะนะ อ้าว บ่เป็นหยังค่ะ วันอาทิตย์เนาะ วันหยุดคือว่านั่นล่ะ ลูกหลานก็สิแน่อยู่ จ้ะ
ว่ามันเด็กโรงเรียนลาดโลดแตกยาบๆ อยู่
<laughs> อันสองตัวบนเฮาก็มี 39 38 34 04 09 07 เนาะ
ครับ
จ้า สามตัวก็ 704 แล้ว 703 แต่ว่าทางเซียนเน้นให้ 39 38 04 แล้วก็ 09 ยังมีตัวเปลี่ยนบ่ คือจั่งใด
อัน อยากให้ความสนใจศูนย์หลายๆ เนี่ย
โอ้ แสดงว่าศูนย์มาแฮงแม่นบ่นี่
มันบ่เป็น 04 ก็เป็น 09 แล้วแหล้ว
มัก 09 พี้ล่ะเซียน ใจยังมัก 0990 เด้ มัก
ครับ เอาหลักร้อยนะ หลักร้อยเอา สิเอา 7 หรือเอา 8 จังว่า 7 ว่าเอา 8 ดีกว่าหลักร้อยอะ
804
เพราะว่าให้ 7 ไว้ ให้ 7 ไว้แล้วแม่นบ่
แม่นค่ะ 704 กับ 703 ที่เฮาปล่อยมาแต่ต่องวดนี่แหมจ้ะ
นั่นแหละ เอา 8 พร้อม
เอา 8 พร้อมแม่นบ่
แม่น
ค่ะ เลขติดศูนย์นี่ให้ติดไว้เลยคือ 04 09 07 เนาะ
แม่น 04
จ้า
04 07 09
จ้า คือว่ามันสิมาแฮงคือศูนย์ หลักศูนย์
แม่น เอา 8 804 หรือก็ไล่เอาหั่นล่ะ 804 หรือ 8 อีหยังก็ว่าไป ค่ะ เอา 8 ใส่หน้า
เอา 8 ใส่หน้า คือ 8 นี่สิอยู่หลักร้อยว่าเถาะ คือ 839 838 หรือ 834 804 809 และ 807 จังซี่แม่นบ่จ้า
ครับ
ให้จับหลักร้อย
เอาใส่ทุกหางโลด
โอ้ ค่ะ คือให้ใส่หลักร้อยเด้อค่ะเด้อ ฟังดีๆ ค่ะ ทางเซียนเพิ่นบอกว่า 8 นี่สิอยู่หลักร้อย ให้เอาจับไทยทั้งหน้า คือต้องติดศูนย์งวดนี้ บนนี่ต้องติดศูนย์ไว้ จังใดก็มาให้เห็น เนาะ
บัดนี้ก็หางหนึ่งอันเดียว มันเพิ่นสิบ่กอดคอกันติล่ะ 803 อ่ะ
จ้า เออ ฟังเด้อ ฟังดีๆ
หางนี่ก็แฮงคือกัน หางนี่ก็แฮงคือกัน
803 นี่
แม่น
ค่ะ เออ จวบเบิ่งเด้อนี่ เอาหลัก 8 ใส่หลักร้อย 804 809 807 803 จังซี่ก็ได้เนาะ เพราะว่าเลขในตารางนี่เซียนบ่ได้จับให้เบิดคู่โต คันว่าจับเบิดมันสิหลายเนาะเซียนเนาะ
มันหลายแล้วก็จังว่าเลือกว่า
จ้ะ
เอ๊ะ ถ้ามันมากก็เลยเว้าสู่ฟังซื่อๆ ดอก
จ้า ฟังเอาเด้อ เว้าสู่ฟัง แม่นอยู่ เว้าสู่ฟัง ถ้าว่ามักในตารางนี่วินเอาเลยนี่ วินในเลขในตารางนี่ล่ะ เนาะ
ถ้ามันนั่นรูด ให้ไปรูดทั้งศูนย์ซะ
จ้า คันวิ่งรูดนี่รูดศูนย์เอาโลด บนนี่
แม่น คันเป็น 03 มันก็อันเดียวกันคือเก่า
แม่นอยู่ค่ะ ฟังเอาเด้อค่ะ เพราะว่าจับหลายตัวก็สิว่าหลายเนาะ ก็เว้าสู่กันฟัง คือโค้งสุดท้ายวิเคราะห์สู่ฟังอะเนาะจ้าเนาะ
ครับ
จ้า แต่ว่าเลขล่างก็ยังคงเดิมเนาะจ้า วิ่งไปที่ 3
ครับ
ตัวประกบก็มี 2 มี 8 มี 9 ก็ 32 38 39 กันไว้ 33 มันได้จังซี่
มันได้เลขกัน บัด 23 เฮาก็จับอยู่เด้เนาะ มีอยู่เด้เนาะ
แม่นค่ะ
32
แม่นค่ะ 32 38 39
มันก็มีมาคือกันเด้
บ่ค่ะ ดังคือกันบ่ 32 23 นี่
ดัง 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 มันก็ เอ๊ะ จังว่า มันเลขอีหยัง
เอาละเด้อ จักละเด้อค่ะ มันตามกระแสบ่ คือจังไดมันสิมาดัง 23 32 นี่ แต่ว่าเลขอันนี้เฮาปล่อย จ้า
คือไปโลดสามหางหนึ่ง
แม่นอยู่ดอก สามหางนี่ จะต่อยล่างไว้นี่ 32 38 39 นี่ กับ 33 คือตัวกัน ผู้ใดมักเลขเบิ้ลค่อยเอาเด้อ ตัวกันนี่ คันว่ามันขี้ฮ้ายบ่เอาก็ได้เนาะ
<laughs> ก็แล้วแต่
จ้า ก็คือเว้าสู่กันฟังค่ะ เพราะว่าเลขอันนี้ก็โค้งสุดท้าย มื้อนี้วันที่ 15 แล้วเนาะจ้า มื้ออื่นก็มื้อโชคมื้อหมานแล้วแม่ คันแม่นว่าเซียนฝันหยังซั่นดอกอะ คันแม่นเอฟซีเพิ่นลืมจังซี่นะ มันจ่อมื้อโพด เฮาลงตั้งแต่ต่องวดพุ้นเนาะ
เลขมันเป็นเลขวันจันทร์ มันสิบ่ใคร่สูงดอก
แม่นบ่จ้า
วันจันทร์ก็ 04 โลดแล้ว
โอ้ ว่าบ่ วันจันทร์เลขมันสิออกต่ำ
แม่น
04 03 09 07 นี่ล่ะ เอาติดไว้นี่ล่ะ แม่นบ่ สำหรับบนน่ะ
แม่น
ล่างบนนั่นล่ะ ต่อยบนต่อยล่าง จอบเบิ่ง คันมักชุดใดก็จัด เพราะว่ารู้สึกว่ากระแสเลขดังมาแฮงหลายเด้หลาย ชนกันสนั่นหวั่นไหว อันใดซื้อได้ค่อยซื้อต่อยไว้เนาะ อันใดซื้อบ่ได้ก็แล้วแต่ดวง อันนี้ก็ได้เว้าสู่กันฟังสำหรับคนมักตัวเลขเนาะเซียนเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วล่ะ ทางเซียนเพิ่นก็บ่ฝันหยัง เฮ็ดไปได้ก็ตามสูตร ผู้ใดมักชุดบนจัดชุดบน ผู้ใดมักชุดล่างจัดชุดล่างเนาะ คันว่าเลขหลายตัว
เพิ่นย้านเปลี่ยนเลขบ่ บ่อยากให้ฝัน บ่อยากให้มั่ว
<laughs> สิแม่นอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดตามสูตรเนาะ ปกติแล้วตามสูตรก็แต่ขนาดสัญจรเฮายังสู้เขาได้แหมเซียน เฮาก็สู้คือเก่าค่ะ ก็ไปตามสูตรล่ะ ก็ถือว่าเอฟซีก็ค่อนข้างมั่นใจอยู่ดอก ทางเซียนก็ได้ สำหรับพวกที่ติดตามเลขล่าง เพิ่นก็อยากได้แล้วเนาะ เพิ่นได้เคยได้นำเนาะค่ะ เดินดี 3-4 งวดติดก็มี หลุดแน่ก็ธรรมดา สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันต่อไปเฮา
หลุดแล้วก็สิบ่เข้าให้อยู่บ่งวดนี้
แม่นอยู่ค่ะ เอาสู้ๆ คือเก่าเนาะ ได้ยินได้ฟังโค้งสุดท้ายแล้ว เอาจั่งใดก็ให้โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อเซียนเด้อ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ รักษาสุขภาพค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ ค่ะ นี่เด้อจ้ะ หลังจากฟังเสียงสัมภาษณ์ทางเซียนหนองคายแล้วเนาะ ก็ยังคงเดิมจ้ะ แต่เพิ่นเพิ่มหลักร้อยมาให้เด้อค่ะ ปกติหลักร้อยเพิ่นให้ 704 เนาะ 708 703 704 แต่ว่าเพิ่นเพิ่มมาให้ เพิ่นให้ใส่หลักร้อยไปที่ 8 เนาะ เน้นไปที่ 0 เพิ่นว่า 0 มาแรง 804 809 807 และ 803 จ้ะ ถ้าผู้ใดมักก็จัดในตารางได้เลยเด้อค่ะ สำหรับตัวเลขเนาะค่ะ อันนี้ชุดบน เดี๋ยวสิให้เบิ่งชุดล่างพี่น้อง ชุดล่างก็ยังคงเดิมเด้อพี่น้อง ชุดบนชุดล่างก็ยังคือเก่าค่ะ แต่ก็มาทวนให้เอฟซีฟัง เดี๋ยวก็จ่องวดเข้ามาแล้วเนาะ ก็เลขออกมื้ออื่นนี่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นปล่อยตั้งแต่ต่องวด เดี๋ยวเอฟซีสิจำบ่ได้เนาะค่ะ เลขล่างยังเหมือนเดิมเด้อค่ะ วิ่งล่างนี่ ฟันไปที่ 3 วิ่ง 3 ตัวประกบมี 2 มี 8 มี 9 จับคู่ให้คือ 32 38 39 ตัวกันคือ 33 อันนี้ชุดล่าง ชุดบนชุดล่างเนาะค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเนาะค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งค่ะ คันผู้ใดบ่มักเลข 3 ตัวก็จัดไปที่ 2 ตัวก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่าเลข 2 ตัวเพิ่นให้ติด 0 พี่น้อง จั่งใด 0 ก็สิมาเพิ่นว่า เอาพิจารณาค่ะ เบิ่งตามนี้เนาะค่ะเนาะ มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้า คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป ขอบบุญขอบคุณเซียนหนองคายเนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ที่ให้การสนับสนุนสาวบ้านนา พ้อกันคลิปหน้า กะเดี๋ยวจะไปตามค่ะ คนฝันแม่นๆ รอเด้อค่ะ จะตามกะมันสิมื้อเลขออกละค่ะ เพราะว่าเพิ่นเงียบหาย แสดงว่าเพิ่นบ่ฝันหรือว่าจั่งใด เดี๋ยวเช้าเนาะค่ะ ของวันที่ 16 ค่อยฟังว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ เอา คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า